สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาค่ะ จะพาไปชมรถจักรยานยนต์ ที่มียอดขายสูงที่สุด ในตลาดรถจักรยานยนต์ นั่นคือ รถครอบครัว สี่ จังหวะค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน สอง รุ่นค่ะ นั่นก็คือเวฟร้อยสิบ ตัวนี้แหละนะคะ แล้วก็ตัวนี้เวฟร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้าค่ะ เป็นสีเขียวตัวท็อปนะคะ สตาร์ทมือล้อแม็กค่ะ ซึ่งมีความประหยัดน้ำมันทนทาน รวมไปถึงความแข็งแรง แล้วก็เป็นที่นิยมในการขับขี่บนท้องถนนด้วยนะคะ ช่วงนี้กับราคาพิเศษรวมไปถึงมีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดหรือเข้ามาแวะชมได้นะคะ ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะ คิดถึง Honda ก็นะคะ รถครอบครัว สี่ จังหวะตัวนี้แหละนะคะ ซึ่งมีด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ สีสันก็สะดุดตาให้ชมสีเทาค่ะ สีเทาตัวท็อปล้อแม็กนะคะ สตาร์ทมือค่ะ ที่มีกล่อง U-Box แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เรือนไมล์ธรรมดานะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาผลิตเรือนไมล์ดิจิตอลออกมาค่ะ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมพอสมควรนะคะ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ด้วยการเปลี่ยนเป็นเรือนไมล์ธรรมดา ส่วนไฟท้ายก็ยังคงเฉียบเหมือนเดิมนะคะ มีกล่องอเนกประสงค์ให้ กล่องอเนกประสงค์ที่มีความจุถึง ห้า ลิตรเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้นะ ใส่ได้เฉพาะของจิกลิกจักหลอกจิกแหลก แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ น่าจะเป็น เอ ที นะคะ ที่ยอดนิยมนะคะ หรือเปล่า ก็ตอนนี้มีสกูปปี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ค่ะ สกูปปี้ที่ไม่เคยเปลี่ยน ซีซี เลยนะคะ สกูปปี้ก็ยังคงเป็นสกูปปี้ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี อยู่นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ประการใดนะ แต่อันนี้ไม่มีโชว์ Giorno หรือว่า Lead หนึ่งสองห้า นะคะ จะมีโชว์เฉพาะรถครอบครัว สี่ จังหวะที่มีให้คุณได้ชม สอง รุ่นนั่นก็คือ เวฟร้อยสิบ แล้วก็เวฟร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการ ตีตลาดรถครอบครัวที่ค่อนข้างจะขายดีนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ กับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ฟรีดาวค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ